สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 28 เดือนเมษายนสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade บอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ FP Markets ของเรามีให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนสามารถที่จะแอดไลน์ ID หากับทางเจ้าหน้าที่ได้เลย หรือว่าจะเข้ามาดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ตัวนี้เป็นข่าวที่มีความเกี่ยวข้องกับรัสเซียยูเครนนะครับผม นายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ UN และก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับเห็นพ้องในหลักการให้ขออภัยครับเห็นพ้องในหลักการเพื่อให้ UN และก็คณะกรรมการกาชาดสากล ช่วยอพยพพลเรือนออกจากโรงงานเหล็กที่ถูกปิดล้อมในเมืองมาริโอโพลขณะที่วิกฤตสงครามในยูเครนยังคงยืดเยื้อสำนักข่าวเกียวโดรายงานว่านายกูเตเรสนะครับได้เดินทางไปเยือนรัสเซียเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ที่กองกำลังรัสเซียเปิดฉากบุกโจมตียูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่ากองกำลังรัสเซียได้เข้ามายึดเมืองมาริโอโพลซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนแต่สหรัฐไม่ปักใจเชื่อคำกล่าวอ้างดังกล่าวแถลงการของ UN ระบุว่านอกจากเห็นพ้องเรื่องการเปิดทางอพยพให้กับพลเรือนในโรงงานเหล็กอาซอฟสตาลแล้วนายกูเตเรสและก็ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยยังมีการหารือเกี่ยวกับข้อเสนอด้านความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรวมไปถึงการอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่ขัดแย้งอย่างเช่นสถานการณ์ในเมืองมาริโอโพลนี้ครับ รายงานระบุว่าเมืองมาริโอโพลเนี่ยตั้งอยู่ระหว่างภูมิภาคดอนบาสของยูเครนโดยมีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียหนุนหลังควบคุมพื้นที่บางส่วนและก็คาบสมุทรไครเมียซึ่งผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเมื่อปี 2557 นอกจากนี้นะครับแถลงการยังระบุว่าหลังจากการบรรลุข้อตกลงในครั้งนี้สำนักงานด้านมนุษยธรรมของ UN และก็กระทรวงกลาโหมของรัสเซียจะหารือเรื่องการอพยพพลเรือนโดยคาดว่าอาจจะมีพลเรือนประมาณ 1,000 คนยังติดอยู่ในโรงงานเหล็กซึ่งกองทัพรัสเซียยังคงเผชิญการตอบต้านจากยูเครนอย่างต่อเนื่องครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นข่าวที่เป็นข่าวดีของตลาดต้องบอกแบบนี้ดีกว่าก็จะเป็นข่าวลบกับราคาทองคำนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายครับเพราะว่าอะไร สงครามเนี่ยยังไม่จบ แต่เขาก็พยายามจะช่วยเหลือกันนะครับในการอพยพประชาชนที่ยังแอบอยู่ในโรงงานเรียกว่าซ่อนตัวอยู่ในโรงงานนั้นดีกว่าในโรงงานเหล็กเนี่ยนะครับตัวที่ชื่อว่า โรงงานเหล็กอซอฟสตาลเนี่ย เขามีทหารของยูเครนอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันรวมไปถึงประชาชนของชาวยูเครนครับที่แอบเฝ้าระวังอยู่เป็นบางส่วนครับตรงนี้ก็ต้องจับตากันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรทีนี้เรามาดูอีกข่าวนึงครับเป็นข่าวสุดท้ายยูเครนยังควบคุมน่านฟ้าส่วนใหญ่ของประเทศไว้ได้แม้ว่ารัสเซียจะโจมตีอย่างต่อเนื่อง กระทรวงกลาโหมอังกฤษเปิดเผยนะครับว่ายูเครนยังสามารถควบคุมน่านฟ้าส่วนใหญ่ของประเทศเอาไว้ได้ขณะที่รัสเซียประสบความล้มเหลวในการทำลายกองทัพอากาศยูเครนหรือว่ากำราบการป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนให้ราบคาบ รัสเซียเข้าถึงน่านฟ้าทางตอนเหนือและก็ตะวันตกของยูเครนได้ในวงจำกัดเท่านั้น ซึ่งทำให้รัสเซียสามารถโจมตีได้เฉพาะศูนย์กลางสำคัญด้วยอาวุธโจมตีระยะไกลเท่านั้น กระทรวงกลาโหมอังกฤษเปิดเผยผ่านทวิตเตอร์นะครับ ในเบื้องต้นการโจมตีอากาศของรัสเซียมุ่งเป้าไปยังภาคใต้และก็ภาคตะวันออกของยูเครน เพื่อสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นของรัสเซีย ทางด้านของกระทรวงกลาโหมอังกฤษได้กล่าวเอาไว้ครับ หน่วยข่าวกรองทหารของอังกฤษเนี่ยเปิดเผยว่ารัสเซียยังคงพุ่งเป้าโจมตีทรัพย์สินและก็โครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกทางทหารทั่วประเทศยูเครน พร้อมกับเตือนว่าประชาชนเสี่ยงบาดเจ็บและก็เสียชีวิตมากขึ้น พร้อมกับเปิดเผยว่าการโจมตีทางอากาศของรัสเซียในเมืองมาริโอโพลของยูเครนนั้นนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นการทิ้งระเบิดจากเครื่องบิน อาวุธเหล่านี้บั่นทอนความสามารถของรัสเซียในการแยกแยะเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้พลเมืองได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต หน่วยข่าวกรองอังกฤษได้กล่าวเอาไว้ครับ นี่คือข่าวทั้งหมดครับที่เราได้นำมาเสนอกันครับนักลงทุนขอบคุณครับ